สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ วันนี้เรามีเรื่องการเรียนรู้ที่น่าสนใจมาก ๆ มาคุยกัน คือแนวทางที่เรียกว่า Project Based Learning หรือPBL ที่เราเรียกกันสั้น ๆ นี่แหละครับ เป็นวิธีที่ค่อนข้างต่างจากที่เราคุ้นเคยนะ คือเน้นให้ลงมือทำโครงงานจริง
ใช่ค่ะ หัวใจหลักของ PBL เลยก็คือให้เด็กๆ เนี่ยได้ลองแก้ปัญหาที่มันซับซ้อน หรือว่าตอบคำถามที่มันท้าทาย ผ่านการลงมือค้นคว้า สืบเสาะ แล้วก็สร้างผลงานจริง ๆ ขึ้นมา วันนี้เรามีกรณีศึกษาที่ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ มาจากโรงเรียนมัธยม Manor New Technology ที่เท็กซัส คือโรงเรียนนี้เขาใช้ PBL แบบ 100%เลยนะคะ ทั้งโรงเรียน
โห ทั้งโรงเรียนเลยเหรอครับ น่าสนใจมาก แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ล่ะครับ มาจากไหน
เราได้ข้อมูลมาจากวิดีโอของ Editopia ค่ะ เขาลงพื้นที่ไปถ่ายทำไปดูการเรียนการสอนจริง ๆ ที่โรงเรียนนี้เลยนะ คือเห็นตั้งแต่เริ่มคิดโปรเจกต์ ไปจนถึงตอนที่เด็กๆ เขา present งานกันเลย
อ๋อ ดีเลยครับ งั้นก็เห็นภาพชัดเจนเลยสิครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็เลยอยากจะมา กลั่นให้เห็นแก่นสำคัญกันเลยว่า PBL ที่ Manor New Tech เนี่ยในทางปฏิบัติจริง ๆ เขาทำกันยังไง มีขั้นตอนอะไรที่ทำให้มัน work แล้วก็ประโยชน์ที่นักเรียนกับครูได้รับจริงๆเนี่ยคืออะไร แล้วมันมีความท้าทายอะไรซ่อนอยู่บ้าง จากประสบการณ์ตรงของเขาเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่หลักการสำคัญก่อนเลยไหมครับ ที่ขับเคลื่อน PBL ที่โรงเรียนนี้ จากมุมมองของผู้ก่อตั้งครูใหญ่ คุณซีเวนซิปคิสเนี่ยเขาเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
คุณซิปคิสเขาเน้นมาก ๆ เลยค่ะว่า สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือต้องทำให้การเรียนรู้มันจริง แล้วก็มีความหมาย คือเขาเชื่อว่าเด็กจะเรียนได้ดีที่สุด เมื่อสิ่งที่เรียนมันเชื่อมโยงกับโลกจริง ๆ แล้วเขาได้มีโอกาสเอาความรู้ไปประยุกต์ใช้ ไม่ใช่แค่รับข้อมูลมาเฉยๆ
อ๋อครับ
ที่ Manor New Tech เนี่ยนักเรียนเลยไม่ได้แค่นั่งฟังเฉยๆนะคะ แต่ต้องลงมือทำโครงงานที่มันต้องใช้ความรู้จากหลาย ๆ ด้านเลย มาแก้ปัญหาหรือสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาจริง ๆ
ฟังดูเหมือนเปลี่ยนจากการเรียนเพื่อรู้เฉยๆ ไปการเรียนเพื่อให้ทำได้หรือเป็นอะไรบางอย่างเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงประเด็นเลย มันคือการเชื่อมความรู้ในตำราเข้ากับบริบทจริงทำให้เห็นเลยว่า เออ สิ่งที่เรียนเนี่ยมันเอาไปใช้อะไรได้บ้างในชีวิต หรืออาชีพในอนาคต ความรู้มันก็เลยไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อที่ต้องท่องจำอย่างเดียวแล้ว แต่เป็นเหมือนเครื่องมือที่มีพลังค่ะ
แต่พอพูดถึงการทำโครงงานที่ดูเหมือนจะเน้นปฏิบัติเยอะๆเนี่ยคำถามที่หลายคนอาจจะสงสัย คือแล้วเรื่องเนื้อหาตามหลักสูตรล่ะครับ พวกมาตรฐานการเรียนรู้ที่รัฐกำหนดไว้ โรงเรียนเขาจัดการเรื่องนี้ยังไงให้มันสมดุลกันครับ
อันเนี้ยเป็นคำถามสำคัญมากเลยค่ะ และทางโรงเรียนเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จริง ๆ จังๆเลยนะ ในวิดีโอมีตัวอย่างที่ชัดเจนมาก คือโครงงาน Hunger Games ค่ะ ดูเผินๆเหมือนจะเน้นแค่วรรณกรรมใช่ไหมคะ แต่จริง ๆ แล้วครูเขาออกแบบมาให้มันบูรณาการกับวิชาอื่น แล้วก็มาตรฐานการเรียนรู้ที่ต้องทำให้ได้ด้วย
อ๋อ ใช่ใช่ครับ ผมจำได้มีฉากที่ครูเขาคุยกันเรื่องเชื่อมโยงโปรเจกต์นี้กับวิชาประวัติศาสตร์โลก โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่ 2 การวิเคราะห์เรื่องการเกิดลักษณะของระบอบเผด็จการเบ็ดเสร็จอะไรแบบนั้น ซึ่งมันไปตรงกับมาตรฐาน WH12A ของเท็กซัสพอดี
ใช่ค่ะ มาตรฐานนี้เขากำหนดให้นักเรียนต้องวิเคราะห์สาเหตุผลกระทบของสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ ขณะเดียวกันนะคะ ในมุมวิชาภาษาอังกฤษ โครงงานนี้ก็ตอบโจทย์มาตรฐาน 5A เรื่องการวิเคราะห์ฉาก ว่ามันส่งผลต่อเรื่องราวยังไง แล้วก็มาตรฐาน 5B เกี่ยวกับการวิเคราะห์ตัวละคร แรงจูงใจ แล้วก็ยังได้ขบคิดประเด็นขัดแย้งทางศีลธรรม ซึ่งเป็นแก่นของเรื่อง Hunger Games อยู่แล้วด้วย
อืม ครับ
จะเห็นว่าครูต้องทำงานร่วมกันใกล้ชิดมาก วางแผนอย่างรอบคอบเลย เพื่อให้โปรเจกต์หนึ่งๆเนี่ยมันครอบคลุมเป้าหมายการเรียนรู้ได้หลายด้าน หลายวิชา ตามที่หลักสูตรกำหนดไว้เลยค่ะ
แสดงว่าเบื้องหลังโครงงานที่ดูสนุกสนุกเนี่ย มันมีการวางแผนที่ซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่คิดกิจกรรมสนุกสนุกขึ้นมาลอย
แน่นอนค่ะ มันคือความท้าทายแล้วก็เป็นความเชี่ยวชาญของครูเลยนะ ที่จะต้องออกแบบโครงงานให้มันสมดุลกัน ระหว่างความน่าสนใจ ดึงดูดให้เด็กอยากเรียนรู้ กับการที่ต้องบรรลุเป้าหมายทางวิชาการที่เข้มงวดด้วย ไม่ใช่ง่าย ๆ เลยค่ะ แต่ก็เป็นหัวใจที่ทำให้ PBL มันมีประสิทธิภาพ
พอเห็นภาพการเชื่อมโยงกับมาตรฐานแล้ว ก็น่าสนใจครับว่า แล้วกระบวนการจริง ๆ ในห้องเรียนเนี่ยมันเริ่มยังไงครับ ที่จะทำให้นักเรียนเขาอินกับโครงงานตั้งแต่แรกเลย
เขาใช้สิ่งที่เรียกว่า entry event ค่ะ หรือกิจกรรมเปิดตัว จุดประสงค์หลักเลยนะ คือสร้างความสงสัยใคร่รู้ หรือจุดประกายความสนใจในหัวข้อโครงงาน อาจจะเป็นวิดีโอสั้นๆ สถานการณ์จำลอง หรือคำถามท้าทายที่ทำให้เด็กรู้สึกว่า เอ๊ะ เรื่องนี้น่าสนใจ อยากรู้ต่อจัง เหมือนการโยนหินถามทางหรือทิ้งเศษขนมปังให้เด็กๆ อยากตามไปหาคำตอบเอง
เป็นการเริ่มต้นที่ดึงดูดดีจังเลยนะครับ ไม่ใช่บอกว่า เอ้าวันนี้เราจะเรียนเรื่องแบบเดิมๆ แล้วหลังจากจุดประกายความสนใจแล้ว ขั้นตอนต่อไปล่ะครับทำอะไรต่อ
จากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เรียกว่า know need to know หรือสิ่งที่รู้ สิ่งที่ต้องรู้ ขั้นตอนนี้จะเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ระดมสมองกัน ว่าจากโครงงานเนี้ยพวกเขามีความรู้พื้นฐานอะไรอยู่แล้วบ้าง know และที่สำคัญกว่านั้นคือ พวกเขาจำเป็นต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอีก need to know เพื่อที่จะทำโครงงานนี้ให้สำเร็จได้
อ๋อ เหมือนให้นักเรียนเขาได้สำรวจตัวเอง แล้วก็ตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ด้วยตัวเองเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะ กระบวนการนี้มันส่งเสริมให้นักเรียนเป็นเจ้าของการเรียนรู้ หรือที่เรียกว่า student agency นะคะ มันกระตุ้นให้เกิดคำถามที่จะนำไปสู่การสืบค้นข้อมูลด้วยตัวเอง ไม่ใช่รอให้ครูป้อนข้อมูลให้อย่างเดียว
ฟังดูนักเรียนต้องมีความกระตือรือร้น แล้วก็รับผิดชอบการเรียนรู้ตัวเองสูงมากเลยนะครับ แล้วบทบาทครูในช่วงที่นักเรียนกำลังง่วนอยู่กับการค้นคว้าทำโครงงานล่ะครับ ครูปล่อยเลยหรือว่าต้องเข้าไปช่วยยังไงบ้าง
ครูไม่ได้ปล่อยเลยค่ะ แต่บทบาทจะเปลี่ยนไป จากผู้บรรยายหน้าชั้น มาเป็นผู้อำนวยความสะดวก แล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนมากกว่า มีแนวคิดสำคัญที่เรียกว่า scaffolding ค่ะ หรือการสร้างนั่งร้าน มันคือการให้ความช่วยเหลือชั่วคราวอย่างเป็นระบบ เพื่อช่วยให้นักเรียนทำงานที่ซับซ้อนหรือท้าทายได้ด้วยตัวเองในที่สุด ครูต้องคอยสังเกตการใกล้ชิดเลยค่ะ
อืม ครับ ในวิดีโอคุณซิปคิสก็ยอมรับนะครับว่า ครูต้องไวมาก ถ้าเห็นนักเรียนเริ่มไปต่อไม่ได้ หรือกำลังหลงทางเนี่ย ต้องรีบเข้าไปช่วยทันที อาจจะให้คำแนะนำตั้งคำถามนำหรือบางทีก็ต้องย้อนกลับไปสอนเนื้อหาบางส่วนใหม่ ไม่ใช่แค่ดูอยู่ห่างๆเฉยๆ
ใช่ค่ะ นั่นแสดงให้เห็นเลยว่ากระบวนการ PBL มันไม่ใช่สูตรสำเร็จตายตัวนะ มันมีความยืดหยุ่นสูงมาก ครูต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการสนับสนุนไปตามความต้องการ แล้วก็พัฒนาการของนักเรียนแต่ละคนหรือแต่ละกลุ่มเลย ซึ่งต่างจากการสอนตามแผนเป๊ะๆที่ไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่
ความยืดหยุ่นตรงนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ ที่ Manon New Tech เนี่ยมีตัวอย่างโครงงานหลากหลายมากเลยนะครับ นอกจาก Hunger Games WWE ที่เราคุยกันไป มีโครงงานไหนอีกบ้างครับ ที่สะท้อนแนวคิด PBL ได้ดี ๆ ครับ
มีตัวอย่างน่าสนใจเยอะเลยค่ะ อย่างเช่นโครงงาน Chemistry Soda อันนี้นักเรียนต้องเอาความรู้เคมีเรื่องประเภทปฏิกิริยาเคมี อย่างปฏิกิริยาแทนที่คู่ double replacement หรือการเผาไหม้ combustion เนี่ย มาสร้างเครื่องดื่มโซดาที่มีรสชาติคุณสมบัติตามที่เขาออกแบบไว้เลย
โห อันนี้ได้ทดลองจริงเห็นผลจริงเลย น่าจะสนุกแล้วก็จำหลักการได้แม่นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หรืออย่างโครงงาน The Dojo Show ที่นักเรียนทั้งชั้นต้องมาผลิตวิดีโอ ร่วมมือกันสร้างรายการสำหรับเด็กขึ้นมาหนึ่งรายการเลย ตั้งแต่เขียนบท ถ่ายทำตัดต่อนำเสนอ คือต้องใช้ทักษะเยอะมากค่ะ
มีอีกอันที่ดูเนื้อหาเข้มข้น แต่ก็น่าสนใจ คือ Spatial Diffusion Project ใช่ไหมครับ ที่เรียนเรื่องการแพร่กระจายเชิงพื้นที่
ใช่ค่ะ โครงงานนั้นเขาใช้กรณีศึกษาเรื่องการระบาดของกาฬโรค หรือ Black Death ในยุคกลาง กับเรื่องการแลกเปลี่ยนโคลัมบัส Columbian Exchange หลังการค้นพบอเมริกา เพื่อให้นักเรียนเข้าใจคอนเซปต์เรื่องการแพร่กระจายของโรค วัฒนธรรมหรือนวัตกรรมต่างๆ ในเชิงภูมิศาสตร์นะคะ มันก็จะเชื่อมทั้งประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ สังคมศาสตร์เข้าด้วยกัน
แล้วเหมือนจะมีโครงงานที่นักเรียนหลายคนชอบมากเป็นพิเศษด้วย ชื่อ Create Your Own Project
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ตอบสนองความสนใจส่วนตัวแบบเต็มที่เลย ในการออกแบบโครงงานของตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบ แน่นอนว่าก็อยู่ภายใต้กรอบแล้วก็คำแนะนำของครูนะคะ แต่มันน่าจะเป็นประสบการณ์ที่สร้างความเป็นเจ้าของการเรียนรู้ได้สูงสุดเลย
ความหลากหลายของโครงงานแบบนี้ ชัดเจนเลยว่า มันไม่ได้สร้างแค่ความรู้ในวิชาต่างๆนะครับ แต่มันต้องพัฒนาทักษะอื่นๆ ควบคู่ไปด้วยเยอะมากแน่ๆ มีทักษะอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษไหมครับ จากการเรียนแบบ PBL ที่นี่
มีทักษะที่โดดเด่นแล้วก็ถูกฝึกฝนเข้มข้นมาก ๆ เลยค่ะ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือ ทักษะการนำเสนอและการสื่อสารในที่สาธารณะ จุดนี้น่าทึ่งมากนะ คุณซิปคิสเขาให้ข้อมูลว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย นักเรียนที่แมนนอนนิวเทคทำโครงงานประมาณ 60 โครงงานต่อปีการศึกษา
60 โครงงานต่อปี
ใช่ค่ะ นั่นหมายความว่าพวกเขาต้องลุกขึ้นมานำเสนอผลงานต่อหน้าเพื่อนๆ ครูหรือบางทีก็มีผู้เชี่ยวชาญข้างนอกด้วยอะประมาณ 60-65 ครั้งต่อปีเลยนะคะ
โห ปีละ 60-65 ครั้ง นี่ถ้าเรียน 4 ปีก็เท่ากับว่านักเรียนคนหนึ่งจะมีประสบการณ์ present งานมากกว่า 200 ครั้งก่อนจบเลยนะครับ นี่มันปริมาณการฝึกฝนที่มหาศาลจริง ๆ
ถูกต้องค่ะ นี่คือประเด็นสำคัญที่น่าทึ่งมาก คือปริมาณการฝึกฝนที่มันเข้มข้นแล้วก็ต่อเนื่องขนาดนี้ มันสร้างความเชี่ยวชาญได้โดยอัตโนมัติเลย การยืนพูดต่อหน้าคนเยอะๆ การเรียบเรียงความคิด การตอบคำถาม มันกลายเป็นทักษะติดตัวที่แข็งแกร่งมาก ซึ่งหาได้ยากจากการเรียนแบบเดิมๆ ที่อาจจะมีโอกาสนำเสนอแค่ไม่กี่ครั้งต่อปีเอง
จริงด้วยครับ นอกจากการนำเสนอแล้ว มีทักษะสำคัญอะไรอีกครับที่ PBL ช่วยสร้าง
ก็จะมีการทำงานร่วมกับผู้อื่น แล้วก็การให้ข้อเสนอแนะหรือ feedback นะคะ โครงงานส่วนใหญ่ต้องทำเป็นทีมอยู่แล้ว นักเรียนก็ต้องเรียนรู้วิธีแบ่งงาน การสื่อสารกันในกลุ่ม การแก้ปัญหาความขัดแย้ง และที่สำคัญคือการให้แล้วรับ feedback อย่างสร้างสรรค์ ที่โรงเรียนเขามีกระบวนการที่เป็นระบบสำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
อ๋อ ที่เรียกว่า Critical Friends Protocol ใช่ไหมครับ ที่ให้กลุ่มหนึ่ง Present และอีกกลุ่มให้ feedback ตามโครงสร้างที่กำหนดไว้
ใช่เลยค่ะ กระบวนการนี้มีโครงสร้างชัดเจน เพื่อให้ feedback มันมีประโยชน์แล้วก็นำไปปรับปรุงได้จริง แบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆ คือ likes บอกจุดที่ชอบ สิ่งที่ทำได้ดี I wonders คือตั้งคำถามในสิ่งที่ยังสงสัยหรืออยากให้ขยายความเพิ่ม และ next steps ก็คือให้ข้อเสนอแนะที่เป็นรูปธรรมว่า ควรจะปรับปรุงหรือพัฒนาต่อยอดไปยังไง
อืม
การมีโครงสร้างแบบนี้มันช่วยฝึกทั้งทักษะการวิเคราะห์ การสื่อสาร แล้วก็การรับฟังความคิดเห็นคนอื่นอย่างเปิดใจด้วยค่ะ
ชอบตรงที่เป็นระบบเนี่ยแหละครับทำให้การให้ feedback มันไม่ใช่แค่แบบว่าความรู้สึกส่วนตัว แต่เป็นการวิเคราะห์ให้ข้อเสนอแนะที่จับต้องได้จริง แล้วเรื่องรูปแบบการนำเสนอล่ะครับจำเป็นต้องเป็น PowerPoint ตลอดไหม
ไม่จำเป็นเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจ คือนักเรียนมีอิสระค่อนข้างมากเลยนะ ในการเลือกรูปแบบการนำเสนอที่สร้างสรรค์ แต่มีข้อแม้นิดหน่อยว่าต้องมีการใช้สื่อมัลติมีเดียเข้ามาผสมผสานด้วย เพื่อให้การนำเสนอมันน่าสนใจ แล้วก็สื่อสารได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
มีตัวอย่างในวิดีโอที่น่าสนใจมากเลย กลุ่มที่นำเสนอโครงงานเกี่ยวกับประเด็นขัดแย้งทางศีลธรรมหรือ moral dilemma นะครับ พวกเขาเลือกใช้การแสดงเป็นละครสั้น skit แทนสไลด์เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจำได้ สถานการณ์จำลองในละครนั้นท้าทายมากเลย คือต้องตัดสินใจว่าจะทำยังไงกับนักโทษชาวยิว3คนที่หนีมาจากค่ายกักกันนาซี และมีคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัส ทางเลือกก็มีทั้งส่งคืนให้ทหารเยอรมัน เสี่ยงพาไปรักษาที่ศูนย์พยาบาล หรืออาจจะต้อง จำใจปล่อยให้เพื่อนคนหนึ่งเสียชีวิต เพื่อรักษาทรัพยากรที่มีจำกัด แล้วก็รักษาชีวิตคนที่เหลือรอด
โหเป็นสถานการณ์ที่บีบคั้นอารมณ์ แล้วก็กระตุ้นความคิดอย่างแรงเลยนะครับ การใช้ละครสั้นน่าจะถ่ายทอดความซับซ้อน ความขัดแย้งในใจ อารมณ์ของตัวละครได้ดีกว่าการนำเสนอด้วยข้อมูลเฉยๆมากเลย
แน่นอนค่ะ แล้วครูก็ชื่นชมวิธีการนี้นะคะ ว่ามันสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้ชมได้ดีกว่า นักเรียนต้องแสดงออกทางอารมณ์ทำให้ผู้ชมรู้สึกคล้อยตาม แล้วก็เข้าใจภาวะที่ต้องตัดสินใจนั้นมากขึ้น ซึ่ง feedback จากเพื่อนๆ ก็สะท้อนเรื่องนี้เหมือนกัน เช่น มีคนแนะนำว่า เออ อยากให้ใส่อารมณ์ในการพูดมากกว่านี้ หรืออยากให้โน้มน้าวเราจริง ๆ ว่าทำไมถึงเลือกทางนั้น อะไรแบบนี้ค่ะ
แสดงว่าเป้าหมายของการนำเสนอใน PBL มันไปไกลกว่าแค่การให้ข้อมูลแล้วนะครับ แต่รวมถึงการสื่อสารความคิด ความรู้สึก การโน้มน้าวใจอย่างมีพลังด้วย
ถูกต้องค่ะ มันคือการพัฒนาทักษะการสื่อสารแบบองค์รวมจริง ๆ ผ่านการปฏิบัติในบริบทที่หลากหลายเลย
ฟังมาถึงตรงนี้เห็นภาพชัดเลยว่า นักเรียนน่าจะรู้สึกต่างจากการเรียนแบบเดิมๆมากเลยนะครับ จากมุมมองของนักเรียนเองเขารู้สึกยังไงกันบ้างครับ กับการเรียนแบบ PBL
มีเสียงสะท้อนที่น่าสนใจจากนักเรียนหลายคนเลยค่ะ คนหนึ่งบอกว่าการเรียนรู้แบบนี้มันติดอยู่ในหัว ในรูปแบบที่แตกต่างจากการเรียนแบบบรรยาย เหมือนมันฝังเข้าไปในความเข้าใจเลย ไม่ใช่แค่ความจำสั้นๆ อีกคนก็เชื่อมั่นว่า PBL ช่วยให้เขาเตรียมตัวสอบของรัฐได้ดีกว่าด้วยซ้ำ เพราะเป็นวิธีการเรียนรู้แบบใหม่ที่จดจำได้ง่ายกว่า
น่าสนใจนะครับที่นักเรียนรู้สึกสนุกแล้วก็จำได้ดีขึ้น แต่ในวิดีโอมีข้อมูลเชิงลึกไหมครับว่าไอ้ความรู้สึกบวกๆเนี่ยมันส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานที่วัดผลได้จริง ๆ แค่ไหน หรือมีประเด็นอื่นที่ต้องพิจารณาเพิ่มไหมครับ
ในวิดีโอเขาไม่ได้ลงลึกเรื่องข้อมูลสถิติผลสัมฤทธิ์โดยตรงนะคะ แต่จะเน้นไปที่การแสดงให้เห็นกระบวนการ แล้วก็ผลลัพธ์เชิงทักษะ ทัศนคติที่มันเปลี่ยนไปมากกว่า แต่ว่ามีนักเรียนคนหนึ่งพูดเรื่องความเป็นอิสระในการเรียนรู้ไว้น่าสนใจค่ะ ว่าผมเป็นนักเรียนประเภทที่ชอบคว้าความรู้มาด้วยตัวเองมากกว่าให้คนอื่นมาบอก ซึ่ง PBL เนี่ยดูจะตอบโจทย์ความต้องการของนักเรียนลักษณะนี้ได้ดีมากเลย
เหมือนเปิดพื้นที่ให้เขาได้ขับเคลื่อนการเรียนรู้ด้วยตัวเองจริง ๆ
และจุดที่สำคัญที่คุณซิปคิสครูใหญ่คนเน้นย้ำก็คือ นักเรียนหลายคนได้ค้นพบศักยภาพในตัวเองที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยผ่านการทำโครงงานพวกนี้ อาจจะเป็นความสามารถในการเป็นผู้นำความคิดสร้างสรรค์หรือความกล้าแสดงออก มันเหมือนการปลดล็อกอะไรบางอย่างในตัวพวกเขาค่ะ
ฟังดูเป็นผลลัพธ์ที่มีความหมายมาก ๆ เลยนะครับ แล้วในฝั่งของครูผู้สอนล่ะครับ การเปลี่ยนมาใช้ PBL เต็มรูปแบบแบบนี้ มันสร้างความท้าทาย หรือมีแง่มุมที่เป็นประโยชน์ต่อตัวครูเองยังไงบ้าง
คุณซิปคิสซึ่งเขาก็มีประสบการณ์เป็นครูมาก่อนนะคะ เขาเล่าว่าสำหรับครูแล้วเนี่ย PBL มันทำให้เนื้อหาที่อาจจะสอนซ้ำๆมาหลายปีกลายเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นอีกครั้ง มันเหมือนมีความท้าทายใหม่ๆ อยู่เสมอเลย ในการออกแบบโครงงาน การหาวิธีสนับสนุนนักเรียนที่ต่างกัน การเชื่อมโยงเนื้อหากับประเด็นปัจจุบัน มันทำให้การสอนไม่จำเจค่ะ
เข้าใจเลยครับ พอครูรู้สึกมีพลัง มีความตื่นเต้นกับสิ่งที่สอน บรรยากาศในห้องเรียนมันก็คงเปลี่ยนไป พลังงานนั้นน่าจะส่งต่อไปถึงนักเรียนได้โดยตรงเลย
ใช่ค่ะ คุณซิดคิดใช้คำว่ามันเกิดเป็นวงจรของความกระตือรือร้น หรือ cycle of enthusiasm พอครูตื่นเต้นนักเรียนก็ตื่นเต้นตาม พอเห็นนักเรียนตื่นเต้นมีส่วนร่วมครูก็ยิ่งมีกำลังใจ วงจรนี้แหละค่ะที่เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ ที่ทำให้การทำงานหนักของครูในการเตรียมและอำนวยความสะดวกโครงงาน PBL มันคุ้มค่า แม้ว่าจะเหนื่อยกว่าการสอนแบบเดิมๆก็ตาม
เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับว่า PBL ที่ Manor New Tech มันสร้างผลกระทบเชิงบวกทั้งกับผู้เรียนและผู้สอนจริง ๆ สรุปแล้วจากการเจาะลึกกรณีศึกษานี้ เราเห็นภาพความสำเร็จของ PBL ในการทำให้การเรียนรู้มันมีความหมาย เชื่อมโยงกับโลกจริง แล้วก็ดึงการมีส่วนร่วมของนักเรียนได้อย่างน่าทึ่งเลยนะครับ
และผลลัพธ์ที่สำคัญมาก ๆ ไม่ใช่แค่ความรู้ตามหลักสูตรนะคะ แต่คือการบ่มเพาะชุดทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ที่แข็งแกร่งมาก ทั้งการสื่อสาร การทำงานร่วมกับคนอื่น การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งทั้งหมดนี้มันถูกขัดเกลาผ่านการลงมือทำจริง การเผชิญปัญหาจริง แล้วก็การนำเสนอผลงานซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับโลกอนาคตที่ซับซ้อนได้อย่างรอบด้านเลยค่ะ
ครับ ก็น่าสนใจมากอีเดียว สุดท้ายนี้อยากจะชวนทิ้งท้ายให้ลองนำไปคิดกันต่อครับว่า จากตัวอย่างความสำเร็จของ Manor New Tech ที่เราได้ดูกันในวันนี้เนี่ย รูปแบบการเรียนรู้ที่เน้นการลงมือทำแก้ปัญหาจริง และก็สร้างความเชี่ยวชาญผ่านการฝึกฝนซ้ำๆแบบนี้ มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อศักยภาพที่แท้จริงของนักเรียน และแนวทางการเตรียมพวกเขาให้พร้อมสำหรับอนาคตได้มากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับวิธีการสอนแบบดั้งเดิมที่เราอาจจะคุ้นเคยกันมากกว่า
เป็นคำถามชวนคิดที่สำคัญมากเลยค่ะ ว่าเราจะสามารถนำหลักการเหล่านี้มาปรับใช้ หรือจุดประกายการเปลี่ยนแปลงในบริบทการศึกษาอื่น ๆ เพื่อปลดล็อกศักยภาพของผู้เรียนให้กว้างขวางขึ้นได้อย่างไรบ้างในอนาคตนะคะ